ปรัชญาวันนี้จะมาดูตัวอย่างดวงสองสมพงษ์คู่ จากดวงนี้เป็นดวงสมมุติ ดวงสองดวงนี้เป็นดวงคนดังคู่หนึ่ง <coughs> ทั้งคู่เป็นคู่สามีภรรยาที่ทุกคนมองเห็นว่ารักกันมากและรักกันมานานแล้ว จนน่าจะนำมาเป็นตัวอย่างในเรื่องของคู่ครองอีกคู่หนึ่ง และเมื่อพิจารณาสมพงษ์กันของคู่นี้ ก็มักจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ที่ปรากฏให้เห็น ซึ่งไม่ค่อยเห็นในดวงคู่อื่นๆมากนัก จึงได้นำสมพงษ์นี้มาให้ดู หนึ่งความรักในสถานะคู่ครองก็ให้ดูที่พระศุกร์เป็นดวงชะตาทั้งสองคนจะถึงกันหรือไม่ พระศุกร์ของฝ่ายชายสถิตราศีสิงห์ ฝ่ายหญิงสถิตราศีพิจิก การถึงกันของดาวศุกร์ทั้งคู่นี้ทำได้โดยพระศุกร์ราศีสิงห์ของอีกฝ่ายชายทำมุมตีโกลนไปยังราหูของฝ่ายหญิงที่ราศีธนู ราหูราศีธนูของฝ่ายหญิงนั้นก็มีเชิงมุมฝ่ายถึงราหูที่ราศีมีนของฝ่ายชายและราหูของฝ่ายชายตีโกนมาถึงพระศุกร์ที่ราศีพิจิกของฝ่ายหญิง แสดงว่าราหูเป็นสะพานสำคัญที่จะทำให้ดาวทั้งคู่มาถึงกัน ประการที่สองนั้นรสนิยมด้านหนึ่งเราดูที่พระจันทร์ของทั้งสองฝ่ายจะต้องถึงกัน พระจันทร์ของฝ่ายชายสถิตที่ราศีกรกฎของฝ่ายหญิง สถิตที่ราศีกัน การถึงกันของทั้งสองนี้เป็นไปได้โดยพระจันทร์ราศีกรกฎของฝ่ายชายตีกลไปยังราหูที่ราศีมีน และราหูและราศีมีนของฝ่ายชายก็มีสถานะถึงกันทางฝ่ายนาคากับราหูฝ่ายหญิง และราหูฝ่ายหญิงก็มีเกณฑ์สี่ในความหมายว่าสีไปยังพระจันทร์ที่ราศีกัน พระจันทร์ทั้งคู่นั้นถึงกันโดยราหูเป็นสะพานอันสำคัญ อีกด้านหนึ่งรสนิยมที่เราจะต้องตรวจดูว่าปรากฏว่าราหูทั้งสองฝ่ายนั้นสถิตอยู่ในเรือนเกษตรเดียวกัน คิดถึงกันทั้งฝ่ายนาคาอยู่แล้วจึงไม่มีปัญหาอะไร เรียกว่าราหูก็ถึงกับราหูด้วยประการละชนี้ ประการที่สามนั้นให้ตรวจดูความยั่งยืนของชีวิตคู่ จึงต้องตรวจด้วยดาวพฤหัส ซึ่งก็ปรากฏว่า ดาวพฤหัสของฝ่ายหญิงซึ่งสถิตราศีกรกฎนั้น ก็ได้ทำมุมตรีโกณไปยังราหูของฝ่ายชาย ที่ราศีมีน และดาวราหู ราศี มีนของฝ่ายชายก็ถึงกันกับราหูของฝ่ายหญิงที่ราศีธนู และราหูที่ราศีธนู ก็มีเกณฑ์สี่ไปตกที่พระจันทร์ราศีกันของฝ่ายหญิง พระจันทร์ของฝ่ายหญิงนั้น มีเชิงมุมทางฝ่ายนาคาถึงพระอังคารของฝ่ายชายที่ราศีมิถุน และอังคารราศีมิถุนของฝ่ายชาย ก็มีเกณฑ์แปดเอื้อมไปถึงพฤหัสของฝ่ายชาย ที่ราศีมังกรได้อย่างดี จะเห็นว่าในกรณีนี้ราหูก็เป็นสะพานสำคัญในการเข้าถึงกันของดาวอีกเช่นกัน เมื่อการสมพงษ์คู่ ของดวงคู่นี้มีราหูเป็นแกนสำคัญเช่นนี้ เราก็มีความเป็นพิเศษของการพยากรณ์อยู่บ้าง ราหูนั้นมีคุณสมบัติคือความลุ่มหลง ความหลงผิด ความมัวเมา ในสิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้องนัก เมื่อมาเป็นแกนของชีวิตคู่เช่นนี้ ก็ย่อมพยากรณ์ได้ว่าชีวิต คนคู่นี้จะต้องฟันฝ่าไปท่ามกลางปัญหาอันเกิดจากการหลงผิด และการกระทำที่ไม่ค่อยถูกต้องตามภาษาของราหู แต่ก็จะเป็นการฟันฝ่าไปชนิดที่กอดคอกันไปด้วยกัน กัดฟันสู้กับทุกอย่างอย่างบ้าเลือดได้เลยทีเดียว เพราะนิสัยของราหูนั้น เขาเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งในการพยากรณ์ ซึ่งนักพยากรณ์ทั้งหลาย ควรจะสำเนียกเอาไว้ในการพยากรณ์ทุกเรื่อง หัดมองดูความแปลกหรือพิเศษซึ่งมักจะซ่อนอยู่ในดวงชะตาแบบต่างๆ ต่อไปก็คือการตรวจดูว่าชีวิตของคู่นี้จะประสบความรุ่งเรืองหรือไม่ ถ้าได้อยู่ร่วมกันเป็นคู่ครองกัน ฝ่ายชายก็มีลัคนาสถิตราศีกัน ภพพันธุจึง เป็นราศีธนูซึ่งว่างเปล่า สร้างมุมตรีโกณจากราศีธนูไปที่ ราศีเมษก็ว่างเปล่าอีก มุมตรีโกณสุภเคราะห์ที่ราศีนั้น ก็มีดาวศุกร์กับดาวเสาร์สถิตอยู่ ดาวศุกร์คือเจ้าเรือนเงาภพตนุ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนเงาของภพพันธุ จึงอ่านได้ว่าในบั้นปลายของชีวิตนี้ ของคู่ก็จะมีความมั่นคงและความสุข ร่วมกันได้ดี ทีนี้ก็เอาดวงของฝ่ายหญิงเข้ามาซ้อนดูด้วยก็ปรากฏว่า ราศีธนูของฝ่ายหญิงนั้นมีราหูสถิตอยู่ จึงเท่ากับ ช่วยภพที่หนึ่งของความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งมีดาวราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพเงา ภพพันธุสถิตอยู่ด้วย ซึ่งจะทำให้ระยะแรกของการสร้างตัวนั้น จะเริ่มขึ้นด้วยคุณสมบัติของราหู คือความปรุดปราดว่องไว แต่ก็อิโดกโคเคก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ระยะกลางเป็นระยะที่ต้องต่อสู้บากบั่นสูง เพราะไม่มีดาวในราศีนี้เลยทั้งคู่ และราศีสิงห์ของฝ่ายหญิงก็ไม่มีดาวเช่นเดียวกัน แต่ของฝ่ายชายมี อันนี้ จะทำให้สถานะของดวงคู่นี้ ในด้านความเจริญรุ่งเรืองมีน้ำหนักขึ้นมา ตรวจดูของฝ่ายหญิงบ้างฝ่ายหญิงก็มีลัคนาสถิตราศีกันเช่นกัน ภพที่สี่คือภพพันธุ ก็มีราหูสถิตอยู่ บ่งถึงความมั่นคงที่จะได้มาในระยะแรก เรียกว่ายังไง ก็มีบ้านมีรถใช้แน่ ระยะกลางที่ราศีเมษไม่มีดาว จึงเป็นระยะที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากการฟันฝ่า และระยะท้ายที่ราศีสิงห์ของฝ่ายหญิงนั้นไม่มีดาว จึงต้องอาศัยดวงของฝ่ายชาย เป็นสิ่งที่จะอนุเคราะห์ ให้มีชีวิตมีความมั่นคงสืบมา พิจารณาแล้วก็จะเห็นได้ว่า ดวงของคู่นี้ มีความสมพงษ์กันที่สุด เพราะเป็นดวง ที่ต่างก็ช่วยเหลือกันในด้านต่างๆในระยะแรกถ้าไม่ได้ ไม่ได้ดวงของฝ่ายหญิงช่วย ฝ่ายชายก็แย่เหมือนกัน ในระยะท้ายถ้าไม่มีดวงของฝ่ายชาย ช่วยความมั่นคงก็อาจจะไม่เกิดกับฝ่ายหญิง แต่เมื่อผสมกันแล้ว ก็นับว่าทำให้ชีวิตของคู่นี้มีความสุขเจริญกันได้เป็นอย่างดีทีเดียว ขอจบเพียง